สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ 2 นักเตะไทยต่อจากศศลักษณ์ไปลุยเคลีก หลังจากสโมสรชุนบุฮุนไดมอเตอร์นะครับดีกรีแชมป์เคลีก 8 สมัยเปิดตัวศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยไปร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทยอย่างปิยพงษ์ผิวอ่อนก็ชี้เป้า 2 นักเตะไทยรายต่อไปนะครับที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะไปลุยเคลีกลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ต่อจากศศลักษณ์ไหประโคน รายแรกก็คือศิวกรเตียนตระกูลมิดฟิลด์ห้องเครื่องที่กำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมบนเวที ACL อยู่ในขณะนี้และกำลังถูกจับตาจากทีมระดับ ลีกท็อปของเอเชีย ส่วนรายที่ 2 เป็นสุพนันเหมือนตากองหน้าวันนิคิดของเมืองไทยในวัย 18 ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่กำลังจะไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนมองว่าทั้งคู่มีศักยภาพและความสามารถสูงมากเหมาะอย่างยิ่งที่จะไปลุยเคลีกเป็นรายต่อไปหากทั้งคู่ได้รับการสนับสนุนนะฮะรับรองรุ่งอย่างแน่นอนนะครับ และแฟนฟุตบอลเห็นด้วยหรือเปล่าล่ะครับทั้งสองคนนี้นะฮะโดย แอดมินนะครับชอบคนนี้มากเลยนะครับนั่นก็คือนักเตะในตำแหน่งกองกลางห้องเครื่องนะครับอย่างศิวกรเตียนตระกูลนะครับเล่นดีจริงๆนะคนนี้โอ้โหการเล่นสุดยอดนะฮะเทคนิคแพรวๆจริงๆ19 ปีวิงแบ็กซ้ายใหม่ทีมชาติไทยสืบทอดตำแหน่งธีราทรดวลทีมเจลีกไม่มีกลัว หนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากณตอนนี้ก็คือภารดรพัฒนผลนะครับแบ็กซ้ายเพชรน้ำงามของวงการฟุตบอลไทย วัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เขาถูกส่งลงสนามในเกมดวลกับกัมบะโอซาก้าเขาคือส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแต้มจากทีมแกร่งจากเจลีกญี่ปุ่น โดยเกมดังกล่าวเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกระทั่งซาบาดอร์ บาเรโร กาเซียกุนซือทีมชาติไทยชุดเยาวชนถึงกับออกโรงชมว่าภารดอนเป็นนักเตะวิงแบ็กซ้ายที่มีพรสวรรค์มากที่สุดของประเทศไทยในตอนนี้เลย สามารถเล่นในเกมระดับนี้ได้ด้วยวัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น โดยเกมดังกล่าวก็ถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 69 มีโอกาสยิง 1 ครั้งเข้าประทะบอลสำเร็จ 2 ครั้งเคลียร์บอลสำเร็จ 1 ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ 66.7% ดวลชนะคู่ต่อสู้ 3 ครั้ง ภารดอนพัฒนผลนะครับคนนี้แหละจะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมชาติไทยต่อจากบุญจังธีราทรบุญมาทันนะครับ ก็อายุน้อยนะฮะค่อยเรียนรู้จากพี่ธีราทรบุญมาทันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มีเงื่อนงำแข้งฟุตซอลช้างศึกโพสต์ชวนสงสัยหลังปูปิสแยกทางโต๊ะเล็กไทยก่อนศึกเวิลด์คัพไม่นาน หรือมีอะไรในกอไผ่ ณัฐวุฒิ หมัดยะลานนะครับโพสต์มีนัยชวนสงสัยหลังปูปิดแยกทางคุมโต๊ะเล็กทีมชาติไทยที่กำลังมีคิวลุยศึกใหญ่ฟุตซอลโลกกลางเดือนกันยายนนี้เผยเปลี่ยนม้ากลางศึกก็ยากมากที่จะประสบความสำเร็จแล้วแต่นี่เปลี่ยนแม่ทัพสำเร็จจริงๆเหรอก่อนตบท้ายสั้นๆคนรู้ไม่พูดคนพูดไม่รู้นะครับ จากข่าวที่ช็อกวงการโต๊ะเล็กไทยฟุตซอลนะฮะหลังจากที่โมเซมาเรียปาชอสเมนเดสหรือปูปิสแยกทางจากการเป็นกุนซือใหญ่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยหลังเสร็จภารกิจในการคัดฟุตซอลโลก 2022 และมีข่าวเตรียมที่จะไปรับงานคุมทีมเบนฟิก้าทีมดังในลีกโปรตุเกสนั้น ล่าสุดณัฐวุฒิ หมัดยะลานข้างโต๊ะเล็กทีมชาติไทยในวัย 31 ปีที่เพิ่งคว้ารางวัลนักฟุตซอลยอดเยี่ยมแห่งปีจาก FA Thailand Award 2020 มาหมาดๆก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook แบบมีนัยยะนะครับว่าแค่เปลี่ยนม้ากลางศึกก็ยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วแต่นี่เปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกจะประสบความสำเร็จจริงๆหรอ คนรู้ไม่พูดคนพูดไม่รู้ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งโพสต์พร้อมติดแฮชแท็กว่า save ปูปิดอีกด้วยนะครับ สำหรับประวัติเส้นทางของปูปิดกับทีมชาติไทยเริ่มต้นเข้ามาคุมทีมชาติไทยในปี 2008 พาทีมไทยนะฮะคว้ารองแชมป์เอเชีย และเข้าแข่งขันฟุตซอลโลกหลังจากนั้นสมาคมยกเลิกสัญญาในปี 2011 เจ้าตัวก็หวนกลับมาคุมทีมสโมสรชลบุรีบลูเวฟ และพาทีมคว้าแชมป์สโมสรเอเชียสมัยแรกในปี 2013 และกลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งในปี 2007 จนถึงปัจจุบัน อันหนึ่งทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกำลังเตรียมแผนสู้ศึกฟุตซอลโลก 2021 ที่ประเทศลิทัวเนียเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 12 กันยายน ถึงวันที่ 3 ตุลาคม ที่อยู่ในสาย 4 นะฮะจะประเดิมสนามนัดแรกกับโปรตุเกสในวันที่ 13 กันยายนนัด 2 ไทยพบกับโมร็อกโกในวันที่ 16 กันยายนและนัด 3 เจอกับหมู่เกาะโซโลมอน ในวันที่ 19 กันยายนนะครับ ก็น่าจะมีเงื่อนงำนะฮะก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดโดนยกเลิกสัญญาเจ็บข้ามปียังไม่มีทีมเล่น เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆนะฮะเป็นเรื่องราวของกองหน้าจอมทุ่มเทเจ้าบีธนากรแดงทองอดีตดาวยิงที่เคยมีชื่อคัด 50 คนที่ติดทีมชาติไทยในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและเคยเป็นกองหน้าไทยที่ยิงประตูมากที่สุดในไทยลีก 2 เมื่อ 2 ซีซั่นที่ผ่านมาให้กับอาร์มี่ยูไนเต็ดโดยยิงไปถึง 16 ประตูแต่จนถึงณตอนนี้เจ้าตัวก็ยังกลับไร้ทีมลงเล่น โดยเรื่องนี้นะครับเจ้าบีธนากรเปิดเผยว่าตนยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมา 2 ปีค่อนข้างที่จะเจอวิกฤต ตั้งแต่โดนยกเลิกสัญญากับท่าเรือนะครับ ตอนนั้นสภาพจิตใจก็ย่ำแย่อยู่แล้วพอไปอยู่กับศุลกากรก็มีอาการบาดเจ็บติดตัวไปอีก และต้องเข้ารับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกที่เข่าซ้ายตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วซึ่งก็คิดว่าน่าจะหายทันกลับมาเล่นปลายฤดูกาลกับต้นสังกัดใหม่อย่างศรีสะเกษแต่สุดท้ายก็ไม่สมบูรณ์เลยไม่ได้เล่น กลายเป็นก็ว่านอกจากจะโดนยกเลิกสัญญาแล้วนะครับ ยังต้องผ่าตัดไม่เล่นตั้งแต่เดือนตุลาคมพอจบปลายฤดูกาลไปเดือนมีนาคมก็ไม่มีทีมเล่นตอนนี้ก็ได้แต่ใช้เงินเก็บที่ตอนนี้เหลือน้อยเต็มที่เอาไปใช้ผ่อนบ้านผ่อนรถแต่ยินดีหน่อยที่สภาพร่างกายในตอนนี้เริ่มฟื้นเกือบ 100% แล้วตอนนี้ก็กำลังให้เอเย่นติดต่อหาทีมเล่นอยู่ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ แต่ตอนนี้มันเลยจุดเครียดมาสุดๆแล้วนะครับเพราะเชื่อว่าตัวเองจะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม หวังว่าจะมีทีมที่สนใจดึงตัวไปเล่นซึ่งผมก็มั่นใจว่าถ้ากลับมาคราวนี้จะดีกว่าเดิมที่ผ่านมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเพื่ออนาคตที่เหลือต่อจากนี้ถ้าทีมไหนสนใจจะใช้บริการผมติดต่อมาได้เลยครับยินดีจะเป็นไทยลีก1หรือ2ได้ทั้งนั้น ซึ่งผมเชื่อว่าผมเล่นได้แน่นอนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ดูหน่วยก้านแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ย หน่วยก้านดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เคยติดทีมชาติไทยในยุคของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะก็อย่าลืมติดต่อไปนะครับที่ เพจ Facebook ของ ธนากรนะฮะ ก็ลองดูไปค้นดูใน YouTube นะครับพี่แกก็ไม่ได้ทิ้งเบอร์โทรอะไรไว้ให้กับแอดมินนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับถ้าหากมีใครสนใจอยากจะ นำตัวไปเล่นสโมสรก็ติดต่อไปได้นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่8 กรกฎาคมฮะ